สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้ จะมาคุยเรื่องคาบูครับ คาบู เครื่องยนต์เอนกประสงค์นะครับ นะฮะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ละรุ่นแต่ละตัวใช้ไม่เหมือนกันนะครับ Honda เหมือนกัน แต่ใช้แทนกันไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยว หลายท่านยังสงสัยนะครับ เดี๋ยวคุยกันเรื่อง ตัวนี้เป็นคาบู ของ G 150 กับ G 200 นะครับ ตระกูลลูกสูบตั้งลูกสูบยืนนะฮะ ใช้ร่วมกันได้นะฮะ บางท่านยังสงสัยนะฮะ กับการตั้งอากาศนะครับ ตัวนี้เป็น ตั้งอากาศ ตัวนี้ตั้งรอบนะฮะ ตั้งยังไง หัวเทียนดำหัวเทียนขาว เราจะตั้งยังไงนะฮะ จะตั้งยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะมา คุยแบบ ช้าๆลึกๆนะฮะ เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นของตัวใหญ่ 9 แรง 8 แรง 13 แรง 11 แรงนะฮะ จะใช้คาบูตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้เป็นของลูกสูบเอียง GX 240 ขึ้นไปครับ จนถึง 390 อาจจะงงหน่อยนะครับกับรหัสของ Honda ตัวนี้เป็น GX 120 160 GX 200 ใช้ร่วมกันได้ครับ พวกลูกสูบเอียงนะฮะ รหัส GX 1เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ฮะ รหัส GX 120 เป็น 4 แรงนะฮะ เครื่องยนต์ 4 แรง GX 160 จะเป็น เครื่องยนต์ 5 แรงครับ 5.5 แรง GX 200 เป็น 6 แรง นะฮะ วิธีการตั้งรอบนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งรอบนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตั้งอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนบอกนะฮะ รอบเดินเบานะครับ รอบ เดิน เบา ของ GX 120 GX 160 GX 200 3 รุ่นนี้นะครับใช้คาบูร่วมกันได้ครับ รอบเดินเบานะครับตามค่ามาตรฐานของ Honda จะอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับ 1,400 รอบต่อนาที บวกลบไม่เกิน 150 รอบ จะเร่งกว่านี้หรือว่าจะเบากว่านี้ได้ไม่เกิน 150 รอบต่อนาทีนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวตั้งรอบนะครับจะให้เร่งหรือว่าจะให้เบาตั้งตัวดำนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้คือสกรูปรับอากาศนะฮะ ค่ามาตรฐานของ GX 120 รอบตัวนี้นะครับ จะตั้งที่หมุนเข้าสุดนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนเข้าไปให้สุดพอตึงมือนะครับแล้วคลายออก 2 รอบครับ เป็นค่ามาตรฐานของมันครับ ในส่วนของ GX 160 ขันเข้าไปสุดเหมือนกันครับ แล้วคลายออก 3 รอบครับ จะได้ค่ามาตรฐาน แล้วเราก็มาตั้งเดินเบาตัวดำหรือว่าจะเร่งก็มาตั้งที่ตัวดำนี้อีก ให้มันได้รอบอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาที GX 200 เหมือนกันครับ ขันเข้าสุด แล้วคลายออกแค่ 2 รอบครับ แต่ละรุ่นจะตั้งรอบไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าตั้งเกินหรือตั้งน้อยกว่านี้นะฮะ มันจะหัวเทียนจะดำหรือว่าจะแห้งขาวเกินไปนะฮะทำให้เครื่องยนต์เดินเบาไม่ดีฮะ แล้วตั้ง 2 รอบเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งตัวนี้นะฮะให้ได้อยู่ที่ 1,400 รอบ บวกลบไม่เกิน 150 รอบต่อนาที เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราจะตั้งความเร็วรอบ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าจะตั้งจำนวนรอบเท่านี้นะฮะจำนวนรอบของรุ่นนี้ได้เท่านี้บวกลบไม่เกินนี้เราจะรู้ได้ไงครับผมมีตัววัดนะฮะวัดรอบ ช่างถือว่าเป็นช่างมืออาชีพ ถึงจะมีตัววัดรอบนะฮะ แต่ถ้าไม่มีนะครับฟังเสียงเอาครับประมาณ ไม่เร่งเกินไปหรือว่าไม่เบาเกินไปจนดับ แค่นั้นเองครับถ้าเราไม่มีตัววัดรอบครับ นะฮะ ตัวนี้จบ ถึง จบ ของรุ่นนี้ไปนะฮะ แล้วมาฟังถึง รุ่น ตัวใหญ่นะฮะ รุ่น8แรง9แรง11แรง นะฮะ13แรง ใช้ตัวเดียวกันนะฮะ รูจะใหญ่กว่ากินน้ำมันเยอะกว่านะฮะ รอบเดินเบาเดี๋ยว นะฮะรอบเดินเบาของ Honda จะตั้งไว้ประมาณเท่ากันหมดเลยนะครับทุกรุ่น 1,400 รอบ บวกลบไม่เกินเท่ากันครับ หรือว่าเราฟังเสียงใช้ความรู้สึกเอาฮะ ก็เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับอากาศตัวนี้จะเป็น ตัวตั้งรอบเดินเบาหรือว่าให้เร่งเกินไปนะฮะ เราจะมาดูมีรุ่น GX 240 GX 270 GX 390นะฮะ3รุ่นนี้ใช้คาบูแทนกันได้นะครับ ที่จำ นะฮะ พวกนี้นะฮะ3รุ่นนี้ง่ายๆนะฮะ ตั้งรอบเดินเบา อยู่ที่รอบเดินเบา เดิน อาจจะงงหน่อยนะฮะ ค่อยๆรอบเดินเบาเป็นค่ามาตรฐานเลยครับ 1,400 รอบ บวกลบ ไม่เกิน150 รอบต่อนาที เนี่ยฮะคือเป็นค่ามาตรฐานของ Honda 3 รุ่นนี้นะครับ ให้ตั้งรอบอากาศนะครับ ตั้งรอบ อากาศ หมุนเข้าสุดนะครับหมุนตัวนี้เข้าสุดแล้วคลายออก2รอบ 1/4 2รอบครึ่งเกือบถึง3รอบแล้วครับ กะเอาครับ ไม่ต้องเป๊ะนะฮะ เนี่ยฮะ แค่นี้เองครับ ง่ายๆหมุนเข้าสุดยังไง เรามาดูนะฮะ เป็นไขควงแบนนะฮะค่อยๆหมุน ตัวนี้ เดี๋ยวดูนะฮะ เอาตัวนี้กัน ตั้งยังไง หมุนให้สุด แป๊บนะฮะ เนี่ยฮะไปหา เนี่ยฮะ เป็นไขควงตั้งรอบแบนๆตัวเล็กนะฮะ คือหมุนเข้าไปสุดนะครับแค่ตึงมือ แล้วหมุนออก1รอบ2รอบ ตัวนี้ได้ครึ่งพอดีฮะแล้วก็เอาคืนมานิดหนึ่งเนี่ยฮะ2 1/4รอบ แล้วค่อยมาตั้ง ตัวรอบเดินเบา หรือว่าให้เร่งเกินไป นะฮะ 1,400 รอบบวกลบไม่เกินนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ จบไป2รุ่นนะครับ แล้วตัวนี้เป็น G200 ตระกูลลูกสูบ ยืนนะครับลูกสูบตั้ง ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใช้ ขบูร่วมกันได้เลยนะฮะ2รุ่นนี้จะมีเดี๋ยว มี G 150 G 200นะครับ2รุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งรอบ เร่งหรือเดินเบาตัวนี้ เป็น ตั้งอากาศนะครับ เหมือนกันครับ รอบ เดิน เบา มาตรฐาน อยู่ที่ 1,400 รอบ ต่อนาที บวกลบ ไม่เกิน150 รอบ นาที ช้าๆหน่อยครับ อาจจะงงหน่อย พวกนี้เป็นลูกสูบตั้งนะฮะ G 150 GX G 150เนี่ย เทียบแรงได้อยู่ที่3แรง ครับผม G 200 5แรง นะ ใช้ขบูตัวเดียวกัน รอบ อากาศนะครับ ตัวนี้ G 150นี้ จะ1รอบ ทับ58รอบ หมุนเข้าสุดเหมือนกันครับ หมุนเข้าสุด แค่ตึงมือนะฮะ เกือบจะ2รอบแล้วครับ หมุนเข้าสุดนะฮะแล้วนับ1รอบ2รอบ แล้ว หมุนเข้าไปจึ๊ก1ครับเกือบ2รอบแล้วครับ แล้วค่อยมาตั้งสตาร์ทแล้วมาตั้งไอ สกรูเดินเบาอีกทีฮะตัวนี้คือสกรูเดินเบา ตั้งรอบ เร่งรอบสูง ครับ นะฮะแค่นี้เองครับ ส่วนในของ G200 จะตั้งรอบอยู่ที่2รอบ หมุนเข้าสุดครับ หมุนเข้าสุด แล้วคลายออก2รอบครับ1รอบ2รอบ เนี่ยพอๆกันเลยครับ การตั้งเหมือนกัน เกือบเหมือนกันครับเราใช้ความรู้สึก ไม่ต้องไปอ้างทฤษฎีมากเกินไปครับเราใช้ความรู้สึกสตาร์ทเสร็จเรียบร้อย ปิดสวิตช์ เปิดหัวเทียนดูครับถ้ามันแห้งหรือว่าดำเกินไปเราค่อยมาปรับครับใช้ความรู้สึกก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องวัดรอบ แต่ผมมีแล้วจำเป็นต้องใช้ฮะเพื่อความชัวร์ นะครับ วิธีการตั้งคาบูของเครื่องยนต์ เอนกประสงค์ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว รายละเอียดตัวนี้คือเดี๋ยวผมว่าต้องมีคอมเมนต์ถามมาอีกแน่ครับคือ3 GX 150 GX 200เอ้ย ไม่มี X ลูกสูบตั้งนี่จะไม่มี X นะครับ G 150กับ G 200เนี่ยเป็นตระกูลลูกสูบตั้งนะฮะ จะมีรหัสข้างหลังอีกนะฮะ 3.5 3.8 เนี่ยมันมาอีกละ ตัวนี้ 5.5 5.2 เนี่ย งงไหมฮะคือเราไม่ต้องไปสนใจด้านหลังนะครับ ด้านหลังคือโค้ดรหัส อย่างตัวนี้ 3.5 คือทองขาวนะครับ ทองระบบ จุดระเบิดด้วยทองขาว ตัวนี้เป็นระบบ จุดระเบิดด้วย CDI DI ใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมครับ เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยเหมือนกันครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ5แรงจริงครับเหมือนกัน5แรงตัวนี้ 5.5 เป็น CDI ระบบจุดระเบิดด้วย CDI ตัวนี้เป็นทองขาวครับ ทำแค่นี้ครับ วิธีการตั้ง คาบูของแต่ละรุ่น ฝากไว้ด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ กดไลค์กดแชร์ได้ครับ อาจจะงงหน่อย ถ้าไม่ เข้าใจยังไง คอมเมนต์ถามได้ครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ